ออปชั่นที่ค่ายอื่นในแบบเดียวกันให้ไม่ได้นะครับ และอีกหลาย ๆ อย่างที่บอกเลยว่าออปชั่นเขาล้นมากจัดเต็มมากแต่ราคาย่อมเยาวกว่าหลาย ๆ ค่ายนะครับ มาอย่างเช่นนะครับอย่างแรกก็คือเจ้าหลังคานะครับ เป็นแบบ moonroof ขนาดใหญ่หรือว่าเป็นตัวหลังคาแก้วนะครับ พร้อมนะครับด้านหน้าที่สามารถเปิดปิดได้แบบนี้นะครับ หรือจะเป็นนะครับฝาท้ายไฟฟ้าค่ายไหนก็มีใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ต่างหากนะครับที่เป็นไฮไลท์นะนี่นะครับเบาะแถว สามปรับแบบไฟฟ้านะครับโอ้โห วันนี้ค่ายอื่นยังไม่มีให้นะครับ แต่ค่ายเรามีมาให้ตั้งนานแล้วนะครับทำให้เรายกของนะครับ ชิ้นใหญ่วางเก็บได้แบบง่ายดายนะครับ รวมถึงการเอาขึ้นด้วยนะ ใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เองฟึบฟึบเห็นไหมเออง่ายดายไหมล่ะ ถัดมานะครับพวงมาลัยของเขาให้แบบ power ไฟฟ้า ซึ่งมันเบามากๆนะครับเวลาเดินทางไกลนะครับ มันไม่ค่อยเหนื่อยนะครับลดอาการเมื่อยล้าได้แบบเยอะมากๆนะครับ วันนี้ค่ายอื่นผมว่ายังเป็นแบบ power น้ำมันอยู่นะ และราคาค่าตัวก็น่าคบหามากนะครับ อย่างเช่นคันนี้เป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า รุ่นโฉม minor change เรียบร้อยได้เครื่อง สองพัน นะครับ จากป้ายแดงล้านหกกว่าๆวันนี้เหลือเพียง เจ็ดแสน ต้นๆเท่านั้นนะครับอ่ะอ่ะถ้าเผื่อว่าใครมองหารถเจ็ดที่นั่งที่ให้ออปชั่นคุ้มขนาดนี้นะครับ ก็สามารถฟังคลิปนี้ต่อได้นะครับ กับเจ้า Ford Everest นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ Titanium Plus หลังคาซันรูฟนะ มาพร้อมปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า แล้วสีก็เป็นสีขาวแถมในโฉมเป็นแบบ minor change นะครับ change แล้วมันดีอย่างไรนะครับ อย่างแรกคือเครื่องยนต์เนี่ยเหลือแค่ สองพัน แต่ว่าแรงม้ามากขึ้นนะครับ อย่างที่ สอง เกียร์ก็มากขึ้นนะ เป็น สิบ speed ด้วยนะครับ อย่างที่ สาม ได้ระบบ push start เข้ามา ระบบกุญแจแบบ keyless นะครับ โอ้โห แค่นี้ก็บอกเลยว่าว้าวมากๆนะครับ และที่สำคัญต้นตาลก็ตกแต่งให้แบบหล่อมากขึ้น สปอร์ตมากขึ้นตามสไตล์ร้านเราใช่ไหมครับ อย่างเช่นนะครับ จมูกติดตั้งให้ใหม่แบบนี้นะ เป็นงานพิรัตเท่ๆนะครับ หรือจะเป็นกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นสไตล์ Ford Raptor นะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นี่นะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตหน้าหลังนะครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่เป็นของ Victor แท้นะครับ มาพร้อมสี two-tone แบบนี้นะครับ ถัดมาเซ็นเซอร์จากโรงงานให้เยอะมาก ด้านหน้ามีกี่จุดให้เพื่อนๆเดาสองเหรอสี่เหรอ ไม่ใช่หกจุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ว่าละเอียดเลยใช่ไหมครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะ เห็นบนกระจกไหมครับ อันนี้คือเรดาร์นะครับที่เขามีไว้ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากๆนะครับ เรดาร์มีไว้ทำอะไรฮะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นแบบ Cruise Control Adaptive นะ คือว่าสำหรับจับรถคันหน้านะครับ อย่างเช่นถ้าเขาวิ่งช้าลงนะครับ รถคันนี้จะมีการชะลอความเร็วให้เองด้วยนะครับ หรือวิ่งความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ เขาก็กลับมาที่ความเร็วคงที่เหมือนเดิม ดีป่ะ เออ นะครับ อ่ะ ถัดมาด้านข้างนะครับ คิ้วล้อใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ล้อแม็กพร้อมยางเบิกให้ใหม่เช่นกันนะครับ เป็นยาง เอ ที All Terrain นะครับ สติกเกอร์ข้างนะครับ ก็มีการติดตั้งมาให้แบบครบชุดแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ฝาครอบไฟท้ายนะครับ คิ้วคาดกลางก็มีการเปลี่ยนให้ บางคนถามว่า เอ้ย คันนี้ทำไมไม่มีทะเบียนนะครับ เป็นรถผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่ใช่นะ คือของเดิมมันเป็นป้ายประมูลนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เก้าสองสองเก้า นะครับเจ้าของเก่าก็ขอกลับไปด้วยนะครับเพราะกลัวว่าเราจะยึดไปเลยนะครับบอกไม่เป็นไรพี่เพื่อความสบายใจพี่นำกลับไปก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมนำป้ายใหม่มาใส่อีกทีก็ได้นะครับเออนะครับก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะถัดมานะครับด้านล่างสเกิร์ตขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมปลายท่อคู่สไตล์เดของตัววิกเตอร์นะครับทำให้เราได้รถที่มีความเท่นะครับอ่ะข้างในกันบ้างนะครับเบาะนี่ใหม่ๆแบบนี้นะสีดำนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับพวงมาลัยสวยๆนะครับพร้อม multifunction สี่โหมดนะครับจอกลางนะครับเป็นแบบ Sync สาม ขึ้นระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์นะครับระบบนำทางระบบวิทยุนะครับระบบบลูทูธทุกอย่างรวมอยู่ที่หน้าจอหมดเลยนะครับและเพียงใช้ไฟที่สัมผัสเท่านั้นนะครับแล้วก็แอร์นะครับปิดเปิดแบบง่ายดายพร้อมระบบนะครับ Dual Climate คือสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วยนะครับเออถัดมานะครับเกียร์ออโต้สิบ speed พร้อมโหมดบวกลบแบบนี้นะครับทำให้เราขับมีความมันมากขึ้นนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะออปชั่นเขานะนี่นะเขาเรียกว่าการลื่นไถลก็มีมาให้มาพร้อมระบบช่วยจอดด้วยนะครับคือถ้าเปิดวันนี้นะครับใครยังมองว่าขับยากถอยจอดยากนะครับเขามีระบบช่วยจอดมาให้นะครับทำให้เราเพิ่มความง่ายเข้าไปในชีวิตนะ <laughs> นะครับอ่ะถัดมานะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับก็เป็นไมล์แท้ๆเหมือนเดิมนะครับไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับแล้วก็พรมเห็นไหมใหม่มากนะครับสั่งตัดให้ใหม่เป็นตัว หก ดี เข้ารูปสีดำแดงแบบนี้นะครับส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับก็รุ่นนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นเครื่องรุ่นใหม่จะได้เครื่องยนต์แบบ สองจุดศูนย์ นี่นะครับอ่า ซีซีน้อยลงจากเดิมจากเดิม สองพันสองร้อย ใช่ไหมครับวันนี้เหลือแค่ สองพัน ซีซี แต่ว่าได้แรงม้ามากขึ้นจากเดิมเพียงหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าวันนี้ได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าอ่าแปลว่าแรงมากขึ้นแล้วก็น้ำมันนะครับใช้น้อยลงเพราะซีซีน้อยลงไงนะครับถัดมารุ่นใหม่อ่ะขนาดวิ่งแสนเจ็ดนะให้ดูนะครับพวกไดชงไดชาร์จนะครับกริปเลยนะอ่าตัวสายพานนะครับหน้าคงหน้าเครื่องสวยเลยอ่ะนะครับถัดมานะครับโครงสร้างนี่นะครับเจ้าตัวน็อตฝาเดิมไม่มีขยับนะน็อตเน็ตนะครับฝั่งแก้มสวยๆนะครับคานหน้าสติกเกอร์เหรียญบาทแบบนี้อยู่ครบหมดนะครับคานฝั่งซ้ายนะครับฝาโปร่งนะครับเป็นสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับฝาแท้นะครับมีโลโก้ฟอร์ดนะครับมีรหัสของเขาอยู่ครบหมดนะเออนะครับและรวมถึงรอบคันนะครับประตูสี่บานฝาปิดท้ายไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับต้นตาลการันตีเลยมามาฟังราคาค่าตัวน้องอีกครั้งดีกว่านะครับจากป้ายแดงเกือบเกือบล้านเจ็ดแต่วันนี้นะครับเหลือเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคุ้มค่าหรือยังกับออปชันนี้และราคานี้และของแต่งเบิกใหม่แบบนี้นะครับอ่าที่สำคัญนะครับออกรถง่ายๆเพียงบาทเดียวด้วยนะครับแล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึงเจ็ดปีอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะผมมีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ทุกประเทศเหมือนเดิมนะครับและสุดท้ายซื้อน้ำตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน